สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox กับ map ลิฟต์เกรียนเกรียนสักหน่อย ก็เป็นแบบลิฟต์ที่มันมีแต่ map เกรียนนะครับ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันครับ เอาครับเอาขึ้นมา อืม เอาฮอทดอกที่คือมอ เออ เอาฮอทดอกที่คือมอ นั่นมาฮอทดอกของฉันนะ
Hey, give me the hot dog!
นี่เพื่อน นี่นายว่ามันเอ็ม มันน่าเขาจักก็ป่าฉันก็วางกันนะ โอ้ฉันว่าต้องรีบไปแล้วล่ะ เกิดน้ำท่วมแต่อันนี้ ก็อุ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมอืมอืมอืมเออเออ คุณจะตกตายไหม เออ เอออ่า อืมว่าโอ้ยโอ้ย ชิบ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  นี่ ไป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  โอ้ เฮ้ทุกคนดีใจกันมาก โอ้ เอออ่า no yeah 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 yeah
Hey, give me the hot dog!
โอ้โห
Give me the hot dog!
โอ้ยจะกูมา นี่ไหนว่าไอ้นั่นมันบ้าฮอทดอกหรือเปล่าอ่ะ ฉันก็ว่างั้นนะมันมาฮอทดอก นะว่ามันบ้าฮอทดอกนะฉันก็ว่างั้นนะมันว่าฮอทดอก
Hey, give me the dog! Just give me the hot dog!
นายว่ามันบ้าฮอทดอกไหมฉันว่ามันบ้าฮอทดอกนะ
Hey, give me the hot
เอาฮอทดอกที่ขึ้นมา อืม
Give me the hot
ฮอทดอกที่ขึ้นมา เฮ้ยไอ้นั่นมันบ้า ไอ้
Just give me the hot dog!
ผมคิดว่า อืม
Hey, give me the hot dog!
นาย ว่ามันบ้าฮอทดอกไหมอ่ะ ไม่เอ้ยผมว่าใช่นะใช่มันบ้าฮอทดอก
Just give me the hot dog! Hey, give me the hot dog!
เอาฮอทดอกฉันขึ้นมา โอ้แค่ดอกกัน
Hey, give me the hot dog!
เดียว อันเดอร์มันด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 ัน
Give me the hot dog!
ดัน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  ดัน อ่า อ่าเย้ เฮ้ยฮอทดอกของฉันนี่ ฮอทดอกฉันคือมาฉันใช้ฮอทดอก
Just give me the hot
เอาตะคุกมา เออว่าเก็บเห็ดคือเป็นบ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สบาย เออ เออ อืมอืม เฮ้ยฉันเกือบโดนดูดแล้วน่ะนี่ได้ฮอทดอกโดนดูดไปแล้ว อ้าทีนี้ฉันก็ได้กินฮอทดอกสักที นี่เธออยากกินนะ ทำไมเหรอครับหรือจะเป็นแบบฉันนี่ตัวฟ้าไปหมดเลยอ๋อโอเค อ้า potato Potato ไอ้มีมีชมาชมาชมาบิชิมิชิมิชิ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอ่ะ เฮ้ยเป็ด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 จะกาบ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  เอาเป็ดอ๋อหาเป็ดเรืองแสงเหรอ เฮ้ยหาไม่เจอ กาบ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  โอ้ย ลิปสเกียน มาแล้วโอ้โหเล่นมาตั้งสิบเจ็ดด่านแล้วนะมีคนเล่นตั้งร้อยแปดสามสิบแปดด่าน กาบ กาบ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  อุ้ยมันอุ้ยมันฝรั่งผมไม่เอาแล้ว
In case you were wondering, yes, I'm still a potato. In case you were wondering, yes, I'm still a
ฉันมีมันฝรั่งแล้วนะ
In case you were wondering.
อืมยำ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 อ่าอร่อยเลยฮ่า
Yes, I'm still a potato.
อื ม โอ้โห อาเบีย
In case you were wondering,
อ้าว โอ้โห ไอ้เพื่อนอืม อะไรอ่ะ ไอ้โอ้โอ้ ไอ้ผมรู้ครับผมเคยเล่นผมเคยเล่น เล่นมาสักพักแล้วแหละ
In case you're wondering, yes.
แล้วมันก็แล้วว้า แล้วมันเมาด้วยนะเออ เออ ไปไปบุเรา ระวังตัววัวนั่นกับไอ้เจ้าเอ่อ Flappy Bird นั่นด้วยนะไม่ใช่ Flappy Bird ตัวสีชมพูนั่นน่ะเอามันจะดูพวกเราส่วนวัวมันก็ขับเราได้เข้าใจไหม โอ้ what the fuck กันเอง ไอ้พวกเรา ระวังกันนะ โอเค
In case you're wondering, yes.
โอเมจิ โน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  เอากากเต็มเลยแล้ววะเนี่ยเฮ้ยจ๋อจ๋อจ๋อดีจ้าดีจ้าจ๋อ ไอ้พวกเราเดี๋ยวโอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช่จ้าใช่จ้า เฮ้ยไอ้นี่มันเล่นโปไอ้แฮกเกอร์ เอาไปจากไกลๆจากห้องเลย แกมันโป ไอ้เจ้าเนี่ยมันโป แกมันโป ฉันคือ จี เอ็ม อ่าไม่ต้องมาบอกว่าแกคือ จี เอ็ม แกแค่ผู้เล่นยัดฉีกแล้วเยอะกระดอกกระกาเองกระบอกกระบอก ไอ้ อ่า อ่าบิ๊กบิ๊กเออเราต้องให้ฉันเข้าไปเนาะ เราต้องให้ฉันเข้าไปเมื่อฉันจะยิงลำแสงใส่นาย โอเคไหม แล้วไม่ให้ฉันเข้าไปงั้นเหรอนายต้องตาย เออ ของที่ข้าสะสม ถ้าถ้าใครชอบอย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณครับ